ครที่ชอบใส่สีขาวหรือจำเป็นต้องใส่ แต่ค้นพบว่าหน้ามืดก่อนอื่นเรื่องสีผิวไม่ใช่ประเด็นนะทุกคน ขนาดฝรั่งอะที่เราคิดว่าเขาขาวเขาไม่น่าแบบมีปัญหาเรื่องหน้ามืดใช่ไหมนี่ตามตัวอย่างในรูปนะคะจากขาวก็กลายเป็นหน้ามืดได้ถ้าโทนสีผิวเราใส่สีแล้วปรากฏว่ายิ่งทำให้หน้าเรามืด วันนี้ครูมีทางแก้มาให้ขั้นตอนที่1นะโดยหลักๆให้หาโทนสีผิวแล้วก่อนค่ะ ว่าเราเป็นผิวโทนอุ่นหรือผิวโทนเย็น คนที่ใส่สีที่ถูกต้องจะเป็นแบบในตัวอย่างในภาพนี้ค่ะ เสื้อแต่ละสีอะค่ะเหมาะกับโทนสีผิวไม่เหมือนกัน วิธีที่จะทำให้เราเจอว่าเราเป็นโทนเย็นโทนอุ่นที่ทดสอบได้ตัวเองได้ง่ายๆคือ 1.1 เอาสีขาวกับขาวเหลืองอะมาเทียบกันดู ถ้าปรากฏว่าสีขาวทำให้หน้าเราสว่างกว่า แปลว่าเราอะมีผิวโทนเย็น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขาวไข่ไก่ทำให้หน้าเราสว่างกว่า มีแนวโน้มว่าเราเป็นผิวโทนอุ่น ส่วนขั้นตอนที่2ค่ะ ดูว่าระหว่างสีที่มีความขาวสว่างกับความดำเนี่ยมีผลกับสีผิวเราไหม ให้เอาสีขาวกับดำมาเทียบ อย่างของครูขาวนี่มืดแต่ดำสว่างกว่า ปกติครูใส่สีมืดๆเข้มๆจะโอเคกว่า คราวนี้ถ้าเอามาใช้กับสีขาวจะทำยังไง มันแปลว่าครูไม่ควรใส่ขาวสนิท ควรจะเป็นขาวในโทนที่เข้มหรืออมเหลืองขึ้นมาอีกหน่อย ใส่แล้วหน้าสว่างกว่า มันเป็นเรื่องของโทนสีผิวกับระดับความสว่างกับเข้ม มีผลกับโทนสีผิวครูยังไง ในเมื่อขาวไม่ผ่านแต่ดำผ่าน ขั้นตอนที่3ให้ดูระหว่างความเทา ให้เอาดำกับเทามาเทียบกัน ขาวดำเทา ขาวนี่โอ้โหมืดดับสนิทเลย ดำดูดีขึ้นมาหน่อยรูปแรก แต่พอเทานี่หน้าสว่างมาเลย แปลว่าอะไร สีอะไรที่แบบผสมสีเทาอะลิปก็ลิปผสมสีเทามันก็จะออกมาเป็นลิปแบบชมพูเทาๆทำให้หน้าสว่าง เวลาใส่เสื้อสีแดงก็จะเป็นแดงอมเทาๆหน่อยทำให้หน้าสว่าง เนี่ยเราเหมือนเราจะเดาข้อสอบตัวเองถูกว่าสีที่เราใส่มันควรจะออกไปทางผสมขาวเยอะผสมดำเยอะหรือผสมเทาเยอะ วันนี้ครูเอามาแบบเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะให้เราเข้าใจแล้วเหมือนไปปรับใช้ไงว่าไอ้ความขาวดำเทาที่ครูให้ทำเนี่ยมันเอาไปใช้ในชีวิตจริงยังไง แต่ถ้าใครไม่อยากคาดเดาอีกต่อไป ขนาดคนไปทำแบบการทดสอบอะทำ3รอบอะบางที <laughs> ยังวิเคราะห์ไม่เหมือนกันเลย แต่ของครูจะมีเครื่องมือวัดค่าแสงตรงนั้นให้นะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่คือแม่นยำประมาณ 80% เป็นวัดค่าแสงตามโทนสีผิวเราเลย ไม่ต้องไปคาดเดาด้วยสายตาอีกต่อไป เราจะได้ความแม่นในระดับโทนสีผิวเราเหมาะกับสีนี้ ฤดูสีแยกออกเป็น 12 ฤดู แล้วเราสามารถเอาไปใช้กับผมกับสีเครื่องสำอางและสีเสื้อได้ค่ะ ถ้าใครอยากเน้นเรื่องเครื่องสำอางนะคะก็มีสีเครื่องสำอางออร่าหน้าเด็ก ครูจะให้สีตา ครูจะให้สีปากที่ตรงกับฤดูสีแล้วเลย 300,000 ไม่ต้อง มีคนฟันธงให้เลย จาก 12,000 ครูให้ที่ 7,900 บาท รับไม่เกิน 5 คนจะได้ดูแลกันอย่างทั่วถึง
ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ครูช่วยวัดตรงนี้นะคะ ครูมีเปิดนะ มีทั้งอุปกรณ์วิธีวัดที่นั่งมี 2 แบบ VIP นั่งแถวหน้าสุด ครูเป็นคนแนะนำให้ได้แถมคอร์สออนไลน์ไปเรียนทบทวนกี่ครั้งก็ได้ด้วย มีอีกที่นั่งหนึ่งคือบัตรธรรมดาต่างกับ VIP ตรงที่ลูกศิษย์ครูจะวิเคราะห์ให้ แล้วก็นั่งอยู่แถวหลัง ไม่มีอาหารว่างกับไม่ได้คอร์สออนไลน์แถมไป คอร์สออนไลน์นี่จำเป็นเพราะว่าเวลามาเจอตัวครูเนี่ยครูทำบททดสอบให้คืออะไรที่จำเป็นมาเจอตัวครูแล้วควรได้กลับไปคือได้ไง แต่อย่างเช่นคู่มืออะไรเงี้ยครูก็จะให้กลับไปว่าสีประมาณนี้นะ แต่ว่าครูก็จะให้รายละเอียดของคู่มือวิธีใช้วิธีดู วิธีแต่งผสมสี ครูจะไปขยายสอนเพิ่มในคอร์สออนไลน์ ซึ่งเราเข้าไปดูทบทวน แล้วก็เรียนย้อนหลังกี่ครั้งก็ได้ ได้ครบเลยนะอย่าลืมนะเครื่องสำอาง ผมเสื้อ เครื่องประดับ แล้วก็วิธีปรับใช้ สามารถทักเข้าไปถามทางข้อความได้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะอยากเรียนเอาไว้เพื่อทำการทดสอบครูเจาะให้เป็นของกลุ่มร้านทำผมก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปนะคะ ก็คือคอร์สเพิ่มกำไร 6 หลักสู่ธุรกิจร้านย้อมผมกำไร 6 หลักนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะคะ สิ่งจะได้รับวิธีการทดสอบพร้อมอุปกรณ์วิธีใช้อุปกรณ์ต่างๆ ตามขั้นตอน แล้วก็มีความรู้เรื่องสีเบื้องต้น แล้วครูยังให้อุปกรณ์ AI ที่ช่วยในร้านทำผม ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกใช้ AI วิเคราะห์ให้เลย และพิเศษอีกร้านทำผมใช้อุปกรณ์การทดสอบปกติไม่ได้เพราะอะไรปกติลูกค้าต้องไม่แต่งหน้ามานะจ๊ะถึงจะแม่นยำและแสงครูเลยคิดค้นวิธีพิเศษสำหรับร้านทำผมอุปกรณ์ในการวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำเหมือนกัน ต่อให้ลูกค้าแต่งหน้ามาและไม่มีแสงธรรมชาติค่ะ แล้วเราได้ไปถึง 16 ฤดูสีเลย ไม่พอเอาช่างทำผมติดมาด้วยครูจะได้ train ให้เลย เราจะได้ไม่ต้องไป train ต่อจ่ายหนึ่งแต่มาได้ 2 คน หลายร้านอาจจะเริ่มเจอลูกค้าถามเรื่องนี้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ตลาดต้องการมากๆ เพราะเรื่องนี้แพร่หลายแล้ว ลูกค้ามีความรู้แล้ว แต่ยังไม่มีร้านทำผมร้านไหนที่มีความรู้และแนะนำเรื่องนี้ได้
ครูจะมีจัดสัมมนาสีที่ใช่ผิวออร่า ครูจะวิเคราะห์ให้เลย 12 ฤดูได้ทั้งสีเสื้อ ได้ทั้งสีผม ได้ทั้งสีเครื่องสำอาง ได้ครบวงจร มี 2 แบบเจอตัวหนึ่งที่สุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนใครไม่สะดวกมาเจอตัวสามารถเรียนออนไลน์ได้นะคะ และความต่างนะ เวลาถ้ามาเจอตัวครูวิเคราะห์มีแบบทดสอบคือพาทำพาวิเคราะห์เลย แต่ว่าถ้าคอร์สออนไลน์ครูจะบอกวิธีทำให้นะคะ มีวิธีการหาด้วยตัวเองยังไงนะคะ ก็แม่นยำในระดับ 80% เลยแหละ แต่ว่าคนที่เจอตัวครูก็จะแถมเป็นคอร์สออนไลน์ให้ด้วย อันนี้อันที่1นะ ส่วนอันที่2พอเจอสีแล้วใครอยากให้เจาะเรื่องแต่งหน้า ไม่ว่าจะการแต่งหน้าในโทนที่ตรงตามลายโทนสีผิวตัวเองทำให้พุ่งออร่าแล้วครูยังวิเคราะห์รูปโครงหน้า รูปทรงตา ทรงคิ้ว ทรงปาก ดึงจุดเด่นบนใบหน้านะคะ การแต่งหน้าคือออกแบบให้ว่าแต่งในแบบของเราอะส่วนอันที่3สไตล์ที่ใช่ เราแต่งแนวไหนและเข้ากับความเป็นตัวเรา ไม่ว่าจะโครงรูปหน้า โครงรูปร่าง และนิสัยความเป็นเรา แล้วเราจะเจอตัวเองใครหาสไตล์ตัวเองมานานแล้วแต่หาไม่เจอคอร์สนี้จะตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าแนวเราคือแนวไหนสไตล์ไหน หรืออาจจะเคยแบบลองมาหลายสไตล์แล้วแต่ไม่เจอตัวเองสักที ทุกคนมีเอกลักษณ์โครงสร้างรูปร่างนิสัยในแบบของตัวเอง เพียงแต่แค่หาตัวเองให้เจอ ไม่จำเป็นต้องแต่งเหมือนคนอื่น แต่เราก็
ได้ความสมส่วนรูปร่างที่ดีขึ้น และได้สไตล์ความเป็นตัวเองสวยในแบบของเราได้เหมือนกัน